อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่คือแบบฝึกหัดจุดสองเจ็ดจุดสี่ว่าด้วยเรื่องของทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ อ่าเรื่องนี้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะการอ่านจะมาสอนการอ่านนะครับว่าเราอ่านอย่างไรนะครับอ่ะเริ่มที่ตัวเลขเราจะมานับกันก่อนนะว่าระบายสีไปกี่ส่วนนะครับข้อที่หนึ่งนะข้อที่หนึ่งระบายไปกี่ส่วนนะครับมาดูกันตรงนี้สิบช่องเต็มๆนะครับตรงนี้สิบช่องเต็มๆและอีกสามรวมกันกลายเป็นยี่สิบสามระบายไปยี่สิบสามส่วนจากหนึ่งร้อยส่วนนะครับตัวเลขก็จะกลายอ่านว่า ศูนย์จุดสองสาม ไม่อ่าน ศูนย์จุดยี่สาม นะครับการอ่านทศนิยมจากตามตำแหน่งอย่างเช่น ศูนย์จุดสองสาม อ่ะตัวเลขทศนิยมจะไม่อ่านว่า ศูนย์จุดยี่สาม นะครับอ่านว่า ศูนย์จุดสองสาม ย้ำนะเด็กๆนะ อ่าอ่านว่า ศูนย์ จุด สอง นี่อันนี้อ่านว่าสองนะครับแล้วก็ตามด้วยสามโอเคนะปึ๊บ ศูนย์จุดสองสาม นะครับนี่คือวิธีการอ่านนะครับอ่ะไปข้อต่อไประบายสีไปกี่ส่วนนะมันระบายถึงตรงนี้นะครับสีมันจางนะครับระบายถึงตรงนี้นะอ่าตรงนี้สิบนะครับตรงนี้สิบนะเดี๋ยวเดี๋ยวทบผมสีให้เต็มให้เต็มเต็มสวยๆแบบมันมันมัวมันไม่เห็นนะ สแกนมาจางไปหน่อยนะครับอ่ะ อ่ะระบายไปยังไงนะครับอ่ะสิบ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  สิบตรงนี้ระบายไปแปดส่วนรวมกันกลายเป็น เจ็ดสิบแปดส่วนนะครับมันก็จะอ่านว่า ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับ อ่าอ่านตามตำแหน่ง อ่า ตัวหนังสือก็คือ ศูนย์ จุด เจ็ด แปด โอเคไหมครับอ่านว่า ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับ อ่านี่คือวิธีการอ่านทศนิยมสองตำแหน่งนะครับก็จะอ่านอย่างนี้นะอ่ะเขียนในรูปทศนิยมนะครับอ่ะ ตัวนี้มันคือหลักหน่วยนะจริงๆมันคือห้าส่วนนะครับจากหนึ่งร้อยส่วนนะครับมันก็จะห้าก่อนปุ๊บเวลาเขียนนี่ห้า ศูนย์แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มันคือการถอยหลังไปสองตัวนะครับจากตัวแรกจุดนี้เพียงมาปุ๊บห้า ศูนย์ ห้านั่นเองครับ อ่ะตรงนี้สิบห้าส่วนร้อยเลื่อนจุดไปสองตัวนี่จะเลื่อนสองทีหนึ่ง สองอ่ะจุดอยู่หลังเลขหนึ่งก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับอ่ะนี่คือการอ่านนะอ่ะตัวนี้ก็เหมือนกันยี่สิบส่วนร้อยจุดตอนแรกอยู่ยี่สิบใช่ไหมเลื่อนสองทีหนึ่ง สองกลายเป็น ศูนย์จุดสองศูนย์ ก็คือถ้าเป็นส่วนร้อยจะเป็นสองตำแหน่งนะครับเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะ อ่าดูตามนะมันเป็นส่วนร้อยนะครับส่วนร้อยคือศูนย์ สองตัวเลื่อนสองตำแหน่งนะครับ อ่าตัวต่อมาสี่สิบเจ็ดส่วนร้อยเลื่อนไปสองตำแหน่งนะครับอ่ะหนึ่งอ่ะสองกลายเป็น ศูนย์จุ จุด สี่เจ็ด โอเคไหมอ่ะสามสิบเก้าส่วนร้อยเลื่อนไปสองตำแหน่งอะหนึ่งอะสองกลายเป็น ศูนย์จุดสามเก้า นะ ตัวนี้ข้อหก เจ็ดสิบห้าส่วนร้อยเลื่อนสองตำแหน่งอะหนึ่งอะสองกลายเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า อ่ะจบเลยครับสำหรับแบบนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะเจอกันใหม่แบบฝึกหัดต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับจบเลยครับผม